ตอนนี้ครับมัน มันตัดมันตัดออก
ตัดออกอะไร
กล้องมันตัดออกนะครับเดี๋ยวจะ จะ
จะ
จะจะตัดต่อเลยครับเดี๋ยวขอคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะเดี๋ยว อี พี สองมีครับ อี พี สองมีแน่นอนครับเดี๋ยวขอตัดคลิปนี้ก่อน ถ้า อี พี สองน่าต้องใช้เวลาหน่อยครับเพราะว่า ซื้อเครื่องใหม่ครับวันนี้ครับแบบนี้ เครื่องเก่าก็ YouTube ถูก ถูกไก่แฮกไม่รู้ครับ YouTube ก่อนก็มีคนติดตามแปดคนครับตอนนี้ก็คนติดตามยังอยู่เลยครับของ YouTube
คนติดตามกี่คนตอนนี้
ตอนนี้สอง สองถ้าคนติดตามถึงห้าถึงห้าถึงสิบคนเนี่ยผมจะ ผมจะถ่ายให้มากๆเลยครับ
จะตาย ตายเลยอ่ะตายมากมากตายเลย
ถ่ายได้ เดินมาแล้ว เดินมาแล้วครับจะนี่บองตักตักจระบีนะ ไม่ค่อยอินหน่อยครับเพราะว่าเป็น เพราะว่าถูกเด็ดเดี๋ยวผมขอไปหาร่มสักร่มหน่อย
จาบีเหลียวมันใช้ได้
ใช่ครับเดี๋ยวขอไปหาร่มหน่อยเพราะว่าผมเลยไม่เห็นเครื่องมันดับ พอเครื่องดับเดี๋ยวมันเลยไม่เห็นด้วย นี่ครับตอนนี้ก็ บ้านไกลอากาศร้อนมากเม้นเม้นกันหน่อยครับผมจะ
อยากรู้ครับ
ใช่ครับนี่ ถ้าตีนะบอกว่าจะ
เออร้อนครับขอบคุณครับ
นี่ นี่ร้อนหน่อย นี่ครับจาระบีสีเขียวเลยครับ ถ้าถูกก็มันสีเขียวนะบอย นี่มันสีแดงอยู่แล้วนะ พอเตียวมันสีแดงพออยู่ก็มันสีเขียว
เป็นยังไงอีกสีแดงมั่งสีเขียวมั่งงงไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่อยู่กล้องอยู่กล้องมันสีเขียวแต่บอกมามันสีเขียว บ้านไงอากาศร้อนเท่าไหนบอกมันเม้นๆกันหน่อยนะครับ
อืมผมอยากรู้ครับ
ใช่
จาวีนี่ตา ผมได้ไหมไอ้
ฮะ
ตาตรงไหนตาผมไหมไหมนี่
ไม่ได้
ตามเป็นตรงผมเลี่ยมเลี่ยมจุบจุบกันเหมือนนกกรงว่าจุกกัน
ไม่ได้ โอ้ไม่ได้ดิ
ไม่ได้เหรอ
นี่ดูดูครับจระบีสี
โกเจมรถไต่ซิ่งนะครับ
ใช่
ติดตามด้วยนะครับ ติดตามโกเจมรถไต่ซิ่งด้วยนะครับ พูดเป็นสาระบ้างไม่เป็นสาระบ้างอย่าตื่นสานะครับโกเจมรถไต่
ใช่ เอาครับของกันของ แค่นี้ก่อนนะครับช่องเทคโกช่องช่องโกเจมรถไถดิ้ง
ไม่เกี่ยวเลยเลย
รถไถช่องโกเจมรถไถดิ้งครับ ขอขอลาแค่นี้ครับกด ติดตามกด subscribe กดไลค์ด้วยครับขอบคุณครับ